ยินดีต้อนรับสู่มาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นชื่อว่า Pie Face Game ก็จะเป็นเกมยิงพายใส่หน้าค่ะ เป็นเกมยิงพายใส่หน้านี่นะคะก็เป็นของเล่นจากยี่ห้อ Hasbro จะเป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ ห้า ปีขึ้นไป แล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปนะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่ผู้เล่นจะต้องยิงพายใส่หน้าตัวเอง หรือว่าโปะพายใส่หน้าตัวเองนะคะ ก็ลักษณะการเล่นก็เหมือนกับเกมยิงเป้าค่ะ ด้านหลังนี้นะคะเขาจะมีรูปภาพโชว์ว่า มีเป็นเหมือนเฟรมหรือว่าหน้ากากนะคะ ให้เราเอาเอาหน้าไปทาบ แล้วก็คอยเล็งโปะพายใส่หน้าตัวเองค่ะ เราก็จะวางพายไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เล็ง แล้วก็ยิงพายใส่หน้าตัวเอง แพ็กเกจของเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปการ์ตูน แล้วก็มีภาพประกอบว่าเด็กๆกำลังเล่นพาย ใส่หน้าตัวเองอย่างสนุกสนานนะคะ น่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันค่ะ ชิ้นแรกนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเฟรมหรือว่าเป็นหน้ากากสำหรับให้เราเอาหน้าไปทาบนะคะ ส่วน ที่หมุนนี่นะก็น่าจะเป็น เป็น เป็นเหมือน เอ่อ เข็มหมุน แล้วก็บอกเราว่าเราสามารถเล่นเกม ได้ทั้งหมดกี่ครั้ง ลองยิงได้กับกี่ที สำหรับอันนี้ก็น่าจะเป็นมือสำหรับวางพายนะคะ หรือว่ามือแปะใส่หน้าตัวเอง ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นแท่นสำหรับวางเครื่องยิง แล้วก็แท่งสำหรับวาง หน้ากาก แล้วก็เหลืออีกแพ็คนึงค่ะ แพ็คนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนในการประกอบต่างๆนะคะ ก็เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ฟองน้ำนี่ก็เขาบอกว่าให้ใช้เป็นพายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันดูนะคะ ว่าพอประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เล่นยังไงนะคะ เราก็เริ่มจากการประกอบแท่นวางคาง หรือว่าหน้ากากนะคะ พอเราใส่หน้ากากไปแล้ว อ่ะ อันนี้จะเป็นแท่งที่เวลาที่เราเอาหน้าไปทาบนะคะ แล้วก็เอาคางของเราวางไว้บนแท่นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมือเหมือนมือตบนะคะ เป็นมือวางพาย เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ฟองน้ำก็วางไว้เป็นพายวางไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวยิง แล้วก็เป็นตัว หมุนเจ้ามือพายให้ยิงใส่หน้าเรานะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองหมุนดูค่ะ ปึ้ง แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูค่ะ แล้วก็ จะต้อง วางพายเอาไว้ที่แท่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข็ม หมุนเป็นวงล้อนะคะ แล้วก็ลองหมุนดู อันนี้นะคะ เราก็จะต้องยิงทั้งหมดสองครั้ง แล้วก็เล็ง เสร็จแล้วก็หมุน สมมุตินะคะ เข็มไปอยู่ที่เลขไหนแล้วก็ เล่นตามจำนวนครั้งตามนั้นวางพาย เล็งแล้วก็ยิงพายใส่หน้านะคะ ถือว่าเป็นเกมที่เหมาะสำหรับเล่นหลายๆคนนะคะ จะสามารถสร้างความสนุกสนานได้มากทีเดียว เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกกับวิดีโอของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมวิดีโออื่นๆจากรายการของเราก็สามารถติดตามเราได้ทาง YouTube และกด Subscribe ได้ฟรีนะคะ เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆแล้วเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณเพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาสนุกกับเราด้วยนะคะ เราขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ